สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับการขุดบิทคอยน์ฟรีด้วยมือถือนะครับ ทีนี้เนี่ยคลิปนั้นเนี่ยมันมีคำถามเกิดขึ้นมากมายเลยนะครับผม ในคลิปนี้นะครับเราก็เลยจะมาทำ Q&A ของการขุดบิทคอยน์ด้วยมือถือกันครับ ซึ่งผมจะรวบรวมคำถามที่มีการถามเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมในคลิปนั้นเนี่ยมาไขคำตอบให้ฟังกันครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ คำถามแรกนะครับที่เป็นคำถามยอดฮิตมากๆเลยก็คืออายุไม่ถึง 18 ปีนะครับสามารถที่จะขุดบิทคอยน์บนมือถือได้ไหมนะครับคำตอบก็คือสามารถที่จะขุดได้ครับเพราะว่าเจ้าตัว CryptoTab ตรงนี้นะครับผมสามารถที่จะสมัครและ login Account เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Google อะไรก็ได้นะครับซึ่งสามารถที่จะกดเชื่อมต่อนะครับเพื่อทำการสมัคร Account ได้เลยนะครับส่วนที่เกิดคำถามนี้ก็เพราะว่าส่วนใหญ่นะครับ Exchange นะครับหรือว่าผู้ให้บริการกระเป๋าตังค์ Wallet นะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยจะให้บริการนะครับตั้งแต่อายุ 18 ปีขึ้นไปครับหรือนะครับวิธีอีกอันนึงนะครับก็สามารถที่จะขุดเจ้าตัว CryptoTab ตรงนี้เนี่ยไปได้เรื่อยๆครับจนกว่าคุณเนี่ยจะถึงอายุที่สามารถจะสมัครเจ้าตัว Wallet กับเจ้าตัว Exchange ที่น่าเชื่อถือได้นั่นเองครับคำถามต่อมานะก็คือว่าการขุด Bitcoin ด้วยมือถือตรงนี้นะครับมีผลอะไรกับมือถือหรือเปล่านะครับต้องบอกตรงนะครับว่าการขุด Bitcoin ของเจ้าตัว CryptoTab ตรงนี้นะครับเป็นเพียงแค่การลงโปรแกรมนะครับเพื่อไปทำการเชื่อมต่อนะครับผมกับ Cloud Server ที่เขาใช้ในการขุด Bitcoin จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมการที่มันมีขึ้นแรงขุดขึ้นมาเนี่ยบอกว่าเป็น 300 1,000 หรือว่าการที่คุณจะซื้อแรงขุดเพิ่มเนี่ยไม่ได้มีผลอะไรกับเจ้าตัวมือถือเลยนะครับเพราะว่าเมื่อคุณกดปุ่ม activate ไปแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะปิดเจ้าตัวโปรแกรมหรือว่าปิดหน้าต่างเบราว์เซอร์ตัวนั้นลงไปได้เลยครับเพราะว่าการที่เราเข้าไปกดปุ่ม activate เนี่ยเหมือนเป็นการกดปุ่มนะครับเพื่อไปสั่งให้กับเจ้าตัวเครื่องขุดที่อยู่ในคลาวด์เนี่ยมันทำงานนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่กินทรัพยากรบนเครื่องเราแน่นอนครับผมข้อต่อมาครับ เมื่อกดขุดแล้วจะต้องต่อเน็ตตลอดเวลาหรือเปล่านะครับต้องบอกว่าเมื่อคุณกดคำสั่งนะครับผม activate แล้วกดขุดเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อข้อก่อนนะครับก็คือคุณสามารถที่จะกดปิดเจ้าตัวเบราว์เซอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งหมายความว่าคุณสามารถที่จะกดปิดเน็ตได้เลยครับผมแล้วอีก 2 ชั่วโมงถัดมาถ้าเกิดคุณจะมากดปุ่ม activate มันอีกครั้งเนี่ยคุณค่อยเปิดเน็ตแล้วกดปุ่ม activate อีกครั้งหนึ่งได้ครับผมนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องต่อเน็ตตลอดเวลานะครับข้อต่อมานะครับสำหรับใครที่เคยดูคลิปนะครับว่าปกติเนี่ย default ของการขุดเจ้าตัว CryptoTab ตัวนี้เนี่ยเขาจะให้ speed มาที่ 300 นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณลงแอปเจ้าตัว VPN เพิ่มนะครับผมมันจะให้แรงขุดมาถึง 1,000 นะครับซึ่งเท่ากับว่ามันสามารถที่จะขุดเร็วได้มากขึ้น 3 เท่านะครับทีนี้มันเกิดข้อสงสัยว่าเอ้ยลงแอป VPN เนี่ยจะมีความเสี่ยงอะไรไหมนะครับต้องบอกตามตรงว่าการที่เราลงแอป VPN แอปเนี่ยจะถามหา permission บนเครื่องนะครับแล้วทีนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยกลัวว่าเฮ้ยข้อมูลเนี่ยจะถูกดูดไปหรือเปล่านะครับต้องบอกตรงว่าการที่ลงแอป VPN นะครับเราแค่ลงแอปเฉยๆไม่ได้ทำการเปิดเจ้าตัว VPN เชื่อมต่อไปที่ network ตัวไหนนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับข้อมูลของคุณเนี่ยจะไม่ถูกดูดไปนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปอธิบายรายละเอียดของ VPN ตัวนี้เนี่ยให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า VPN เนี่ยมันคืออะไรและมันทำงานยังไงนะยังไงเนี่ยก็กดติดตามไว้นะครับคำถามต่อมานะครับก็คือว่า ลงแอป VPN แล้วนะครับผมทำไม speed เนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นสาเหตุหลักๆนะครับก็เพราะว่าคุณเนี่ยยังไม่ได้กด permission ให้กับเจ้าตัวแอป VPN นั่นเองครับก็คือคำถามต่อมานะครับเจ้าตัวแอปนี้เนี่ยยังจ่ายอยู่ไหม ต้องบอกว่าณปัจจุบันนะครับวันที่ลงคลิปนะครับก็คือประมาณปลายเดือนกุมภาเนี่ย แอปตัวนี้เนี่ยยังจ่ายอยู่เป็นปกตินะครับคือต้องบอกว่าบางช่วงนะครับผมบางช่วงของเจ้าตัวโปรแกรมเนี่ยอัตราการจ่ายของเขาเนี่ยอาจจะช้าสักนิดนึงนะครับบางครั้งเนี่ยผมเคยช้าสุดเนี่ยกินเวลาถึง1สัปดาห์ก็มีนะครับผมแต่ว่าเร็วสุดเนี่ยก็คือไม่เกิน3วันทำการครับเพราะฉะนั้นนะครับปัจจุบันเนี่ยมันยังจ่ายอยู่นะครับเป็นปกติแต่ในอนาคตนะครับผมก็ยังไม่สามารถที่จะบอกได้นะครับว่าจะยังจ่ายอยู่ปกติหรือเปล่านะครับคำถามต่อมานะครับเจ้าตัว CryptoTab เนี่ยถอนขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่นะครับการถอนขั้นต่ำของเจ้าตัว CryptoTab เนี่ยจะอยู่ที่ 0.00001 BTC นะครับหรือว่า จุดแล้วก็0 4ตัวแล้วก็ตามด้วยเลข1ครับอันนี้เนี่ยคือขั้นต่ำในการถอนของเขานะครับแล้วก็เจ้าตัว CryptoTab เนี่ยข้อดีของเขาก็คือการถอนของเขาเนี่ยไม่คิดค่าธรรมเนียมในการถอนด้วยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณขุดได้เท่าไหร่นะครับคุณสามารถที่จะถอนได้เท่านั้นได้เลยครับคำถามต่อมาครับก็คือว่าสามารถที่จะใช้เจ้าตัว wallet นะครับหรือว่ากระเป๋าตังของที่ไหนได้บ้างคือต้องบอกตรงนะครับผมว่า เจ้าตัวกระเป๋าตังหรือ wallet ตัวนี้เนี่ยมันมีผู้ให้บริการนะครับหลากหลายที่เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่สามารถที่จะตอบได้หมดนะครับว่า เจ้าไหนเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้บ้างนะครับแต่ว่าผมบอกได้อย่างหนึ่งก็คือถ้าผู้ให้บริการ wallet นะครับเจ้าไหนนะครับที่รองรับสกุลเงิน BTC นะครับสามารถที่จะใช้ถอนเจ้าตัว CryptoTab ตรงนี้ได้เลยครับเพราะว่าเจ้าตัว BTC เนี่ยเป็นเหรียญนะครับที่ไม่ได้เป็นโทเค็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมี network ของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรากดถอนเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องเลือก network ในการถอนครับก็สำหรับใครที่งงว่าเฮ้ย network คืออะไรโทเค็นคืออะไรนะครับก็แนะนำให้ไปดูคลิปนะครับผมว่า Coin vs Token คืออะไรนะฮะสุดท้ายนะครับหลายๆคนอาจจะมีข้อสงสัยนะครับว่าการขุดบิทคอยน์ด้วยมือถือแบบนี้เนี่ยคุ้มค่าไหมคือต้องบอกว่าการขุดบิทคอยน์เนี่ยคำว่าคุ้มกับไม่คุ้มของแต่ละคนเนี่ย ไม่เหมือนกันนะครับ ผมขอแชร์เป็นประสบการณ์ส่วนตัวแล้วกัน ต้องบอกว่าเจ้าตัว CryptoTab ตัวนี้นะครับ ผมรู้จักมันเนี่ยมาเป็นระยะเวลานานพอสมควรนะครับ ก่อนที่จะทำคลิปสอนขุดบิทคอยน์ให้ทุกคนอีกนะครับ ทีนี้เนี่ยตอนนั้นเนี่ย ผมเนี่ยทำการขุดด้วยตัวคนเดียวนะขุดอยู่ตัวคนเดียวคือขุดอยู่เครื่องเดียวด้วยนะครับ ไม่ได้แบบใช้ลิงก์ต่อเป็น referral อะไรนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ขุดขุดไปนะครับ เพราะว่าโดยปกติเนี่ยเราก็จับมือถือเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปดูไลน์นะครับ หรือว่าทำนู่นทำนี่ต่างๆนะครับ เราก็แค่เสียสละระยะเวลาสักนิดนึงนะครับ ในการเปิดเพื่อมาขุดมันนะครับ โดยเฉลี่ยเนี่ยก็อยู่แค่ครั้งละไม่เกิน 10-15 วินะครับ โดยประมาณ ทีนี้เนี่ยผมก็ขุดมันมาเรื่อยๆนะครับ ขุดบ้างไม่ขุดบ้างนะครับ จนมาวันหนึ่งนะครับผมเห็นยอดเงินนะครับว่ายอดเงินที่สามารถถอนได้เนี่ยมันสูงขึ้นไปถึงประมาณ 20 เหรียญนะครับ ซึ่งระยะเวลาเนี่ยผมมองตรงว่าผมจำไม่ได้นะครับว่าใช้ระยะเวลาอยู่เท่าไหร่นะครับ ผมเห็นว่าเฮ้ยใช้เวลาว่างไปเนี่ยเราได้ถึง 20 เหรียญก็คือโดยตอนนั้นเนี่ยก็ประมาณ 600 กว่าบาท เราก็มาย้อนถามตัวเองว่า เวลาที่เราเสียไปเนี่ยกับการขุดบิทคอยตรงนี้เนี่ยกับเงิน 600 บาทที่เราได้มาเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะทำอย่างอื่นเพื่อให้ได้เงิน 600 บาทตรงนี้ไหมนะครับ ซึ่งผมบอกตรงว่าณตอนนี้เนี่ยผมยังไม่มีหนทางอะไรที่ผมจะทำเงิน 600 บาทกับระยะเวลากับเวลาที่ผมเสียไปได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนตัวนะครับผมก็เลยมองว่าเฮ้ยอย่างน้อยเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามีอะไรที่แบบเสริมขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะครับผมแล้วเราก็ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า เราเสียเวลากับมันไม่เยอะนะครับผมอันนี้เนี่ยต้องมองตรงว่าขึ้นกับแต่ละบุคคลนะครับผมว่าจะมองยังไงนะครับ อันนี้เนี่ยผมแชร์จากประสบการณ์นะครับผมแล้วก็สิ่งที่ผมคิดให้ฟังเท่านั้น โอเคครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ